สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบล EUTC นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาในบรรยากาศยามเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามีโอกาสเดินทางผ่านทางอำเภอ คำเขื่อนแก้วนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราอยู่บนทางหลวงหมายเลข 23 นะครับ ถนนแจ้งสนิทนะครับ ตอนนี้มุ่งหน้า ไปทางยโสธรนะครับ เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศนะครับสองข้างทางมาให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับ คำเขื่อนแก้วนะครับเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดยโสธรนะครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับของจังหวัดนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองยโสธรนะครับ 23 กิโลเมตรนะครับ เป็นเมืองใหญ่อันดับ 3 นะครับ รองมาจากอำเภอเมืองยโสธรนะครับ แล้วก็อำเภอเลิงนกทานะครับ มีจำนวนประชากรนะครับมากเป็นอันดับ 3 ของจังหวัดยโสธรนะครับ อีกทั้งยังตั้งอยู่ในเส้นทางหลวงหมายเลข 23 นะครับ หรือถนนแจ้งสนิทนะครับ ตัดผ่านทางหลวงแผ่นดินนะครับ หมายเลข 2083 นะครับ จึงเป็นชุมทางคมนาคมขนส่งนะครับ เชื่อม ไปยังจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคำเขื่อนแก้วเขื่องในอุบลราชธานี และเชื่อมเส้นทางไปยังศรีสะเกษนะครับคำเขื่อนแก้ว มหาชนะชัยนะครับ ราศีสไลยอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ มีขนาดพื้นที่ทั้งหมดนะครับ 538 นะครับ.25 ตารางกิโลเมตรนะครับ ประชากรทั้งหมดนะครับสำรวจ ปี 2563 นะครับ 65,869 คนนะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ แบ่งเขตการปกครอง ออกเป็นนะครับ 13 ตำบล 114 หมู่บ้านนะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ มีเทศบาลตำบลนะครับ 2 แห่งนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ 12 แห่งนะครับ รวมองค์กรส่วนท้องถิ่นนะครับ ทั้งหมดของอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ มี 14 แห่งนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะครับของอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ 1 พระธาตุกู่จานนะครับ เป็นปูชนียสถานนะครับสำคัญของชาวจังหวัดยโสธรนะครับ ลักษณะของเจดีย์นะครับ เป็นทรงบัวเหลี่ยมนะครับ ทรงคล้าย พระธาตุพนมนะครับ แต่มีขนาดเล็กกว่านะครับ 2. ปราสาทดงเมืองเตยนะครับ ตั้งอยู่บ้านสงเปือย ตำบลสงเปลือยนะครับ ลักษณะสถาปัตยกรรม ปราสาทก่ออิฐไม้สอ ปูนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ มีความสูงประมาณ 1.7 เมตรนะครับ กว้างประมาณ 5 เมตรนะครับ ยาว 5.5 เมตรนะครับ ประกอบด้วยฐานชุดเขียง 4 ชั้นนะครับ 3. กู่บ้านงิ้วนะครับ 4. เจดีย์สังเวชนียสถานนะครับ วัดบ้านสงเปือยสำหรับท่านใดนะครับที่ผ่านไปผ่านมาอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ สามารถแวะเที่ยวแวะชมตามสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะครับของอำเภอคำเขื่อนแก้ว ตามที่แนะนำได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่มีบ้านเกิดที่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ก็สามารถแนะนำนะครับ บอกถึงสถานที่สำคัญนะครับ การเปลี่ยนแปลงของอำเภอของท่านได้นะครับ ครับสำหรับซ้ายมือก็คือโรงเรียนอนุบาลหลุมพุกนะครับ ครับถัดมาก็จะเป็นโรงเรียนคำเขื่อนแก้วนะครับ ครับถัดมาก็จะเป็นศูนย์ราชการของอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเทศบาลคำเขื่อนแก้ว ที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ สถานีตำรวจคำเขื่อนแก้วนะครับ จะรวมอยู่จุดนี้นะครับ ครับ ก็ชมบรรยากาศรอบๆตัวเขตอำเภอของอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ครับสำหรับแยกนี้นะครับ ถ้าเราตรงไปก็จะไปอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะไปทางโรงพยาบาลคำเขื่อนแก้วนะครับ ตลาดสดเทศบาลคำเขื่อนแก้วนะครับ ตรงไปอีกก็จะเป็นอำเภอมหาชนะชัยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ชมบรรยากาศสองข้างทางนะครับของอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ท่านใดที่อยู่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ก็สามารถแนะนำการเปลี่ยนแปลงนะครับของอำเภอของท่านได้นะครับ คลิปถัดไปนะครับเราจะพาไปเที่ยวไปชม ไปดูบรรยากาศสองข้างทางของอำเภอไหน จังหวัดไหน ฝากทุกท่านนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้ช่องเบล